ห้องเรียนออนไลน์ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษา เรื่อง การออกกำลังกาย ดำเนินการสอนโดยครูมยุรี จันทร์ศิลานนท์ ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนวัดไซถาวรพรหมานุกูล สำนักงานเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร ก่อนเข้าสู่เนื้อหาการออกกำลังกาย เรามาดูดัชนีมวลกายก่อน ดัชนีมวลกายคือ ความหนาแน่นของร่างกาย ใช้เป็นมาตรฐานในการประเมินภาวะความอ้วน ความผอม ในวัยผู้ใหญ่ที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป เป็นค่าที่ใช้วัดความสมดุลของน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัม และส่วนสูงที่เป็นเมตรค่ะ สูตรการคำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ เท่ากับน้ำหนักตัวกิโลกรัม หารส่วนสูงที่เป็นเมตรยกกำลังสอง ตัวอย่างเช่น ครูหนัก ห้าสิบสาม กิโลกรัม หารด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร ทำให้เป็นเมตรได้ หนึ่งจุดห้าแปด เมตร ยกกำลังสองเท่ากับ สองจุดสี่เก้าหกสี่ หาค่า บี เอ็ม ไอ ได้แล้วเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสาม ค่ะ เกณฑ์การแปลค่า บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า ผอมเกินไป สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า สมส่วน ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า อ้วนหนักเกินไป ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า โรคอ้วน มากกว่า สามสิบ โรคอ้วนอันตราย การออกกำลังกาย การออกกำลังกายหมายถึง การใช้กล้ามเนื้อและอวัยวะอื่นๆของร่างกายในการทำงานที่มีมากกว่าการเคลื่อนไหวตามปกติในชีวิตประจำวัน เช่น การเล่นกีฬา การเล่นเกมกีฬา การบริหารร่างกาย การเดินเร็ว การวิ่ง การเต้นแอโรบิก เป็นต้น การออกกำลังกายแบบแอโรบิก Aerobic Exercise หมายถึง เป็นรูปแบบการออกกำลังกายที่ต้องใช้อากาศหรือออกซิเจน ที่ทำให้อวัยวะในระบบต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะระบบไหลเวียนโลหิตและระบบหายใจ มีความแข็งแรงทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกัน การออกกำลังกายก็จะนำออกซิเจนไปช่วยในการเผาผลาญโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันได้อีกด้วยค่ะ หลักการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุด และเพื่อให้ร่างกายเกิดความฟิต ควรคำนึงถึงหลักดังนี้ หนึ่ง F Frequency ความบ่อย ควรออกกำลังกายอย่างน้อย สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ สอง Intensive มีความหนักความเหนื่อย สาม Time ใช้เวลานานพอสมควร สี่ Type เลือกการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับตนเอง ประโยชน์ของการออกกำลังกาย หนึ่ง ทำให้ร่างกายแข็งแรงเจริญเติบโตตามวัย สอง ทำให้กล้ามเนื้อและระบบต่างๆแข็งแรง สาม ทำให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสเบิกบาน สี่ รู้จักการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ห้า ฝึกให้มีไหวพริบ กล้าตัดสินใจ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ก่อนจบคลิป คุณครูมีกิจกรรมดีๆให้นักเรียนทำ กิจกรรมที่หนึ่ง อ้วนหรือผอม ให้นักเรียนคำนวณค่าดัชนีมวลกายของตนเองแล้วตอบคำถาม เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนส่งในอัลบั้มรายวิชาได้เลยนะคะ